นะฮะวันนี้เราอยู่กับเกมโรมานะฮะในค่ายของ Slot XO นะฮะหรือว่า Joker Slot นะครับกับทุนที่ 500 นะฮะ กับการ bet ต่อ 1 รอบที่ 10 บาท นะครับในงบ 500 นะฮะตัวนี้เราจะสามารถนะฮะสร้างรายได้ยังไงได้บ้างเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับของเกมโรมานี้เป็นเกมยอดฮิตเลยในโหมดของพวกเกมสล็อตนะฮะใครหลายๆคนชอบเล่นกันนะครับเพราะว่าเวลาที่ เราเข้า combo เนี่ยถ้าเราไปได้ถึง4 combo ติดๆกันนะฮะเราจะสามารถเข้า free spin ได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีโบนัสพิเศษนะในเวลาที่เราเข้าโบนัสนะฮะจะเป็นการเข้าไปตีเจ้าสิงโตตัวแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ในการเล่นสล็อตนะฮะไม่ยากครับ เติมเครดิตเข้าไปก่อนฮะแล้วก็ทีนี้เราปั่นกันได้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเราได้กำไรแล้วเราต้องรีบเลิกนะฮะเราอย่าไปเล่นต่อนะฮะถ้าเล่นต่ออาจจะขาดทุนได้นะครับ ยังไม่ได้ combo ต่อนะครับ หมุนต่อไปหมุนต่อไปนะฮะ วายมาตัวนี้ก็เท่ากับว่า มันแทนตัวอะไรก็ได้นะฮะของตัวเกมโรมาตัวนี้นะครับ นั่นแหละองุ่น มันจะมีตัวที่มันได้ตังเยอะๆเนี่ยจะเป็นพวกดาบโล่นะฮะแล้วก็ไอตัวหน้าอัศวินแต่หน้าอัศวินอาจจะออกยากหน่อย อันนี้เราหมุนเป็น auto spin ไปนะฮะเราไม่ต้องเสียเวลาคลิกเอง ยาวไปยาวไป2 combo ไปแล้ว บุย นะเกมยอดฮิตเลยฮะของตัวโรมาเนี่ยคนเล่นเยอะนะตัวนี้นะใครหาเกมสล็อตเล่นอยู่ลอง เข้ามาเล่นดูแล้วกันในค่ายของ Joker Slot นะฮะหรือว่าของ XO ก็มีนะฮะเป็นเกมเก่าแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้คนก็ยังเล่นกันค่อนข้างเยอะนะฮะถ้าใครเป็นสาวกเกมสล็อตเนี่ยจะรู้จักเลยเกมโรมา นะครับ โอ้โหไง5แถว บวกไป50กว่าบาท มันไม่ต่ออ่ะ ถ้ามันได้ต่อกันมาแบบเข้าไอตัว combo ครบ4ครั้งเนี่ยเราจะได้เข้าไป free spin นะได้หมุนฟรีไปอีก4รอบนะถ้าเกิดว่าเป็น combo ครบ5มันก็จะได้เป็นเข้า free spin 5รอบ ยังไม่มายังเงียบอยู่ มาแล้วโบนัสของฉัน น่า โบนัสเกมมาแล้วนักรบสปาร์ตา นะตอนนี้ด้านล่างเราจะกดไป กดที่สตาร์ทอีกรอบนะเพื่อทำการเลือกอาวุธนะ อันนี้เราได้โล่มาเราได้โล่มา ตัวนี้สิงโตก็จะตีเรานะ เราก็จะชีวิตเราจะหายไปหนึ่งนะเราเลือกอาวุธต่อเราได้ดาบคู่ฉับเข้าไป ไง mega win บวกมา200กว่าบาท ดาบเดียวก็เสียวไปอีกนาน มาเอาอีกหนึ่งฉับนะ ง่ายๆนี่เล่นตาละ10 บาท บวกมา300กว่าบาทละ ถ้าเป็นโล่เราจะได้บวกน้อยหน่อยนะแต่ว่าทุกๆการ เราใช้เนี่ยเราจะได้บวกทุกรอบจะมากจะน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งฉับอีกหนึ่งฉับ ได้มา480กว่าบาทแล้วตอนนี้ เลือกกันเอาอันนี้ แม่งหลบ โธ่ นะ มันกล้ามันกล้า หมดละ อันนี้เราได้โบนัสมา500กว่าบาทนะจากเบตาละ10 บาทนะถ้าเราหมดไปประมาณ56 บาทเองตอนนี้เราหมดไป56 บาทเราได้มา500กว่าบาทนะฮะหากใครสนใจนะฮะอยากเล่นอย่างผมนะฮะแอดเข้ามาที่